อันนี้นี่คือแบบน่ากลัวมากนะครับท่านผู้ชม โอ้มันไม่เห็นพื้นจริงนะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้คือแบบผมไม่ได้ปรับสภาพอากาศเองนะ อันนี้เป็นสภาพอากาศของแท้เลยนะครับ เหมือนเครื่องจะส่ายไปส่ายมาเล็กน้อยด้วยนะครับ เราจะเห็นสนามบินไหมครับท่านผู้ชม นี่ตอนนี้ผมเปิดที่ปัดน้ำฝนรอแล้วนะครับ เราจะเห็นไหม เราจะเห็นไหม เอาละครับผมนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo ของสายการบินไทยแอร์เอเชียนะครับสำหรับ flight ในวันนี้เราจะบินไปที่สนามบินเชียงใหม่นะครับผมเป็นสนามบินลูกรักของใครหลาย ๆ คนรวมไปถึงชาว Flight Sim ด้วยนะครับ สนามบินเชียงใหม่นี่ให้ feel เหมือนกับข้าวกะเพรานะครับที่เราไม่รู้ว่าเราจะสั่งหรือเราจะกินอะไรดี เราก็จะไปกินกะเพรากันเชียงใหม่ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะบินไปไหน เราก็จะบินไปเชียงใหม่นะครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม pre-flight กันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้ที่ดอนเมืองก็มีฟ้าครึ้มเหมือนฝนนี่กำลังจะตกนะครับผม มาเรากด init request ไปครับนะ ก็สำหรับความสูงที่เราจะใช้บินในวันนี้ก็จะเป็นความสูง สามหมื่นสองพัน นะครับสำหรับขาขึ้นที่ดอนเมือง วันนี้ผมจะใช้รันเวย์ ศูนย์สาม left นะครับ ขอเปลี่ยนรันเวย์หน่อยเราขึ้น สองหนึ่ง มาเยอะแล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาวนี่คือรันเวย์ ศูนย์สาม ก็ใช้กันช่ำๆเลย ในส่วนของสนามบินปลายทางที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะลงจอดด้วย ไอ แอล เอส รันเวย์ สามหก ก็ insert ไปเลยครับ ในส่วนของหน้า Take Off นะครับ เราก็กรอกตามข้อมูลที่มันเขียนไว้ตรงนี้เลยเนาะกรอกไปเลยครับนะ flap หนึ่ง horizontal trim จะอยู่ที่ down ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ Flex temperature อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แล้วก็ วี วัน วี อาร์ วี ทู นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครับ โอเคครับ หลังจากที่เรากรอกข้อมูลใน เอ็ม ซี ดี ยู เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตั้งความสูงตรงแผง Auto Pilot กันนะครับ วันนี้เราจะใช้ความสูงที่ สามหมื่นสองพัน นะครับ ในส่วนของค่าความกดอากาศนะครับ ที่ดอนเมืองตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็ที่ Overhead Panel นะครับ Seat Belt on ครับ แล้วก็ Fuel Pump on นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเติมน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นี่คือฟ้าครึ้มมากนะครับ ไม่รู้ว่าตอนบินขึ้นไปนี่คือเราจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปลุ้นเอาด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเรียกรถ pushback มาเลยแล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มถอยกันเลย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาตั้งเส้นทางให้กับตัว Better Pushback กันนะครับ
Ground to cockpit. Please show me where you want to go.
โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะเป็น facing south เนาะ เราจะหันไปฝั่งนู้นนะครับ เพราะว่ารันเวย์ ศูนย์สาม เขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ไปกันเลยครับ
Tow connected and bypass pin inserted. Release parking brake.
โอเค Release Park Brake ครับผม Beacon Light on ตอนนี้เครื่องก็เริ่มถอยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพอใกล้ถึงตัวเส้น Taxiway Bravo เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถอยใกล้ถึงตัวเส้น Taxiway Bravo แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันเลยนะครับผม ไปครับ Ignition Start แล้วก็ Start Engine Number one เลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ที่ หนึ่ง ก็สตาร์ทติดเป็นที่เรียบร้อยเนาะ แล้วเราก็ push back เสร็จพอดีนะครับผม เดี๋ยวเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องที่ สอง ต่อเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ที่ สอง ของเราก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคครับ Ignition normal ครับผมนะ เอ พี ยู bleed off แล้วก็ เอ พี ยู off ครับ Arm spoiler flap หนึ่งครับผมนะ โอเคครับ เราก็มาตั้งในส่วนของ horizontal trim เนาะ ตามที่เราเขียนไว้ใน เอ็ม ซี ดี ยู เลยนะครับ เป็น down ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะ ก็ตั้งให้ตรงกันเลยนะครับ พร้อมแท็กซี่แล้วครับ อ่า แท็กซี่กันเลย ไปครับ Taxi light on แล้วก็เปิด runway turn off ครับ on วันนี้สนามบินค่อนข้างมืดนะครับผม เดี๋ยวเราจะเส้นแท็กซี่ผ่านตัวเส้น Taxiway Charlie นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นที่ Holding Point Sierra กันนะครับ ผมหวังว่า Holding Point Sierra เราเครื่องเรามันจะสามารถขึ้นได้นะ ไปกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ จริง ๆ แล้วผมพลาดนิดหน่อยนะครับ ผมแท็กซี่เลยเส้น Taxiway Sierra นะครับ คือผมคิดว่าตรงเนี้ยมันคือเส้นโรมิโอไง แต่ไม่ใช่นะครับ จริง ๆ มันคือเส้น Taxiway Sierra นะ กลายเป็นว่าผมแท็กซี่เลยไปนะครับ คือรู้ตัวอีกทีก็ใกล้ถึงเส้น Taxiway Charlie South แล้วนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราใกล้จะถึงเส้น Taxiway Sierra แล้วเนาะ จะเป็นโค้งหน้านี้เลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นเครื่องบินที่จอดเรียงรายกันนะครับ ผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าทำไมเครื่องบินสายการบินยูไนเต็ดถึงมาจอดที่ดอนเมืองได้นะครับ มีแอร์เบอร์ลินด้วยนะครับผม อ้าว นี่มันเส้น Taxiway Charlie South แล้วนี่ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ากำไรไปเนาะ ถือว่าเราก็ได้ระยะทางรันเวย์เพิ่มขึ้นด้วยเนาะ จากตอนแรกนี้เราจะขึ้น Sierra นะครับผม ไปครับผมนะ Cabin Ready Landing Light on Strobe Light on Nose Light เป็น Take Off ครับ Cabin Crew be seated for take off โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราพร้อมที่จะ take off แล้วนะครับผม ก็ release park brake เลยครับนะ take off ไปครับ Manflex เจ็ดสิบสอง เอส อาร์ เอส Runway Auto Thrust Blue Thrust Set one hundred knot วี วัน rotate ครับผม Positive climb gear up เราเจอ headwind แบบฉ่ำๆเลยนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เป็นฤดูของรันเวย์ศูนย์สามนะครับ โอเค ผ่าน แปดร้อย feet ครับ Thrust climb เปิด Auto Pilot เลยนะครับผม Auto Pilot on เอาจริงพอขึ้นรันเวย์ฝั่ง ศูนย์สาม เนี่ยครับท่านผู้ชม มันให้ความรู้สึกที่แบบเปลี่ยนไปนะ เออ จากปกติที่เราต้องมองเมืองกรุงเทพใหญ่ๆตรงจากทางใต้นะครับ อันนี้เราขึ้นมาทางเหนือแทนนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไต่ความสูงไปที่ความสูง สามหมื่นสองพัน เลยนะครับผม เหมือนจะมีฝนตกเล็กน้อย นะครับ นี่ทุกคนมีใครเห็นตรงนั้นไหมครับ เป็นวัดธรรมกายนะครับผม อ่า ขึ้นฝั่ง ศูนย์สาม แล้วเห็นวัดธรรมกายด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เราเลี้ยวแล้วนะครับ คือมองไม่เห็นเมืองเลยนะครับ คือฟ้าวันนี้คือครึ้มจัด speed check ครับ flap zero ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เหมือนเรากำลังจะบินเข้าเมฆนะครับ เดี๋ยวเราปิดในส่วนของไฟ Runway Turn Off กับ Nose Light ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรา direct ไปที่จุด Disco เลยนะครับ จะได้รวดเร็วเนาะ โอเคครับ direct Disco ไปกันเลยครับ เอ้ยเราบินผ่านเมฆแล้วนะครับ เราบินเข้าเมฆ เหมือนจะไม่มีการสั่นใดๆเกิดขึ้นนะครับ เอาจริงไหมครับท่านผู้ชม พอ X-Plane ลงตัว Map Enhancement อ่ะ มันสวยขึ้นเยอะเลยนะ เอาจริง ก็วิธีการลง Map Enhancement นะครับ ผมเคยสอนไว้แล้วในคลิปครั้งก่อน ก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับผม โอเค ผ่านความสูง หมื่น feet แล้วนะครับ ก็ปิด Seat Belt นะครับ แต่ว่าปิด Seat Belt ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะปลอดภัยกับผู้โดยสารหรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังบินเข้าเมฆอยู่นะครับ โอเคครับ คิว เอ็น เอช ปรับเป็น Standard นะครับผมผ่านตัว Transition Altitude แล้วเนาะ โอ้โห ผมว่ามันจะมืดไปตลอดทางเลยเปล่าเนี่ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมก็ปล่อยให้มันบินไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเชียงใหม่แล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีตอนช่วงลงจอดครับผม เจอกันครับ นี่เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอนะครับ ไปละ เจอกันครับผม โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังลดระดับเข้าสู่สนามบินเชียงใหม่นะครับ เมื่อกี้บินเข้าเมฆมานะครับ ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ สภาพอากาศที่เชียงใหม่ตอนนี้ก็คือมีทัศนวิสัย สี่ กิโลนะครับ จากที่ผมไปนั่งอ่านข่าวอากาศมาเมื่อกี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสามารถลงจอดได้หรือไม่นะครับ เนี่ยทุกคน โอ้โห เครื่องบินเราคือแบบอยู่ในเมฆนะครับ ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยพื้นก็ไม่เห็น ตอนนี้ก็ได้ผ่านที่ความสูง หมื่นสามพัน แล้วนะครับ ก็เราปรับค่าความกดอากาศเป็นของสนามบินเชียงใหม่เลยนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด นะครับผม ตามที่ผมได้กรอกไว้ใน Approach Phase เลยนะครับ แต่อันนี้นี่คือแบบน่ากลัวมากนะครับท่านผู้ชม ดูสิ เหมือนเครื่องจะส่ายไปส่ายมาเล็กน้อยด้วยนะครับ เฮ้ย นี่ไง ทุกคนเราออกจากเมฆแล้วครับ นี่ โอ้ แต่ว่ายังมีเมฆด้านหน้าอยู่นะครับ ยังมีเมฆด้านหน้าอยู่ เรายังไม่ปลอดภัยดีนะครับ คือวันนี้แบบมาแจ็คพอตมากนะครับ มาเชียงใหม่ปุ๊บ เจอสภาพอากาศแบบนี้ไปเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลดระดับความสูงไปที่ หกพันหกร้อย เลยนะครับ เป็นความสูงที่จุดริกต้านะครับ ตอนนี้คือแบบอารมณ์เหมือนอยู่ใน <laughs> layer cake อะครับท่านผู้ชม เนี่ยมีชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ตอนนี้เราเข้าไปในเมฆอีกแล้วนะครับ เปิด seat belt ครับ แล้วก็ landing light on ครับ ตอนนี้สัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งก็ได้กลับมาเปิดอีกครั้งนะครับ ก็ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับ รัดเข็มขัดให้เรียบร้อย พร้อมที่จะลงจอดที่สนามบินเชียงใหม่นะครับ ตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างแย่เลยนะครับ ผมภาวนาว่าจะให้เห็นพื้นก่อนความสูงที่ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ เป็นความสูง minimum เนาะ ถ้าสมมุติว่าผมไม่เห็นสนามเนี่ย ผมต้อง go around อย่างเดียวนะครับ ก็ภาวนาว่าอย่าให้ผมได้ go around เลยนะครับ เราใกล้จะถึงจุดริกต้าแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุด deceleration point เนาะเป็นจุดที่จะให้เครื่องลดความเร็วนะครับ ตอนนี้เครื่องเราลดความเร็วนะครับ ไปที่ความเร็ว approach เรียบร้อยนะครับ ตัวหน้า approach phase ใน เอ็ม ซี ดี ยู ก็จะ activate ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ความเร็วเราก็น่าจะเปิด flap หนึ่งได้แล้วนะครับ speed check ครับ flap หนึ่ง แล้วก็ arm ตัว approach ไว้เลยครับนะ เดี๋ยวเราทำการเปิด speed brake สักหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้เครื่องบินมันสามารถลดความเร็วได้เนาะ ตอนนี้เครื่องเลี้ยวไปจับ localizer นะครับ เราก็ยังไม่เห็นพื้นอยู่ดีนะครับ ตอนนี้บรรยากาศนี่คือน่ากลัวมาก Flap ทู ครับนะ โอเค localizer capture ครับ glide slope capture เครื่องเราก็จะลดระดับไปเรื่อยๆ ตาม glide slope เลยนะครับ ในส่วนของ speed brake ผมก็จะเปิดทิ้งไว้ก่อนเนาะ ให้เครื่องบินมันลดความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ Missed approach altitude นะครับ ของเชียงใหม่น่าจะอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะครับสำหรับตัว ไอ แอล เอส Zulu เฮ้ยทุกคนฝนตกฝนตก ฝนตก แย่ละ ผมจะเห็นไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราคา speed ไว้ที่ ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้าเกินเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ห่างจากสนามบินอยู่ที่ สิบห้า ไมล์อยู่เลย ค่อนข้างไกลเลยนะครับ โอ้ มันไม่เห็นพื้นจริงนะเนี่ยท่านผู้ชม มันไม่เห็นพื้นจริง อันนี้คือแบบผมไม่ได้ปรับสภาพอากาศเองนะ อันนี้เป็นสภาพอากาศของแท้เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราใกล้จะถึงตัว Final Approach Point แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการกางล้อเลยนะครับ Gear down เดี๋ยวเราปรับเป็น Manage Speed นะครับผม แล้วก็ Flap ทรี ครับ นี่ทุกคนเหมือนเราจะมองเห็นพื้นแล้วนะครับ Arm Spoiler ครับผมนะ แล้วก็ Flap Full เลยครับนะ Runway Turn Off On แล้วก็ Nose Light เป็น Take Off Cabin Crew be seated for landing คือตอนนี้เหมือนเห็นพื้นอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสนามอะยังไม่เห็นนะครับ เห็นแค่เฉพาะใน area ที่มันอยู่รอบๆเครื่องบินนี่เองนะครับ ก็ให้มันลดระดับต่อไปเรื่อยๆครับ ผมหวังว่าจะเห็นก่อนความสูง พันสี่ร้อยยี่สิบ นะ ไม่งั้นเราอาจจะต้องได้กลับ ขึ้นไปบินมาใหม่นะครับ
Two thousand.
เราจะเห็นสนามบินไหมครับท่านผู้ชม นี่ตอนนี้ผมเปิดที่ปัดน้ำฝนรอแล้วนะครับ เราจะเห็นไหม เราจะเห็นไหมอ่า เห็นแล้วนะครับ สนามบินอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมเห็น approach light ละโอเค ถ้าเห็น approach light นี่คือก็สบายใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ
One thousand.
หนึ่งพัน ครับ stabilize เดี๋ยวเราปลด auto pilot ตอนประมาณ ห้าร้อย feet นะครับ โอเค auto pilot off ครับ
Four hundred. Minimum.
Continue
Three hundred. Two hundred.
อุ้ยลมแรงลมแรงนะครับ ลมแรงอะไรแค่สามน็อต
One hundred. Fifty, forty, thirty, twenty, retard, retard, ten, five.
นี่สวยงามครับผมนะ ไป spoiler reverse green ครับ brake decel ผมคิดว่าผมน่าจะออกทันเส้น Taxiway Echo นะครับ จริงๆ เราพยายามฝืนออกมากเลยนะครับ ตอนนี้ <laughs> อุ้ยตกหญ้าตกหญ้าตกหญ้า โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่ได้อย่างปลอดภัยนะครับ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้เราเกือบจะแท็กซี่ออกหญ้าก็ตามนะครับ โอเค เอ พี ยู on นะครับ แล้วเราก็ปิด transponder ไปนะครับ โอ้โห ที่เชียงใหม่มีฝนตกนะครับ แต่ยังไม่ถึงขั้นพายุนะ น่าจะเป็นแค่ฝนธรรมดาครับผม ถ้าเป็นพายุนี่น่าจะหนักกว่านี้ ตอนอยู่ final นี่เครื่องน่าจะแกว่งเลยแหละนะครับ อันนี้มันยังพอแบบบังคับได้อยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปจอดที่ gate ห้านะครับผม gate ห้าจะอยู่ข้างหน้านี้นะครับ นี่เป็นงวงช้างทางด้านซ้ายเราเลยนะครับ โอเค ปิด taxi light ครับนะ จะได้ไม่ไปส่องหน้าคนที่เขายืนยืนโบกเครื่องอยู่นะครับ เราใช้เวลาบินไปทั้งหมด ห้าสิบสาม นาทีนะครับ ก็ถือว่าเร็วจริงๆก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ ก็เป็นเวลาปกตินะครับผมที่บินมาเชียงใหม่เนาะ ห้าสิบสาม นาทีคือไม่น้อยไปแล้วก็ไม่เยอะไปนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจอดตรงเส้นแรกนะครับผมเส้นตรงนี้เนาะโอเคเบรกครับ แล้วก็ใส่ตัว park brake นะครับ นี่วันนี้เราจอดได้อย่างสวยงามนะครับผมโอเคเราดับเครื่องยนต์เลยครับนะ Engine หนึ่ง off แล้วก็ Engine สอง ครับ off เหมือนกันโอเคเปิดในส่วนของ เอ พี ยู Bleed นะครับ ปิด Fuel Pump Beacon Light off แล้วก็ Seat Belt off นะครับ ตอนนี้เราได้ถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านลุกออกจากที่แล้วก็เดินแถวไปตามระเบียบเพื่อที่จะออกจากเครื่องบินครับ โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ flight กรุงเทพเชียงใหม่นะครับผมโดยเครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง Neo นะครับก็ถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยดีนะครับ เหมือนเดิมนะครับผมถ้าคุณเป็นคนชื่นชอบแนวเกม Flight Simulator นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอ หรือว่า live stream ใหม่จากทางช่องของผมนะครับ ผมจะไลฟ์ทุกๆวันศุกร์ตอน สอง ทุ่มนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้า สวัสดีครับ